อ๋อ อ่าประวัติเจ้าสาวใช่ไหมครับ ก็น่าจะเจอกันอยู่อยู่ที่งานเนี่ยครับ มาทำงานลงตัวกัน
แมนครับ
หมายความว่าเราทำงานแล้วก็ใกล้ชิดกัน
ครับ
แล้วก็เจ้าบ่าวเนี่ยเจอเจ้าสาวเนี่ยครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ก็ ก็รู้สึกคือคือเขาเป็นคนขยันนะ
เอ
ครับเป็นคนขยันครับพ่อพั่ม
อ เขาเป็นคนขยันนะ
เป็นคนขยันมาก
อืมขยันขันแข็งทำงานแบบนี้เนาะ ดูก็หุ่นก้านดีคือช่างเหมาะสมกันเหลือเกินนะฮะ ในฐานะที่ เราจะไหนๆก็เราจะแต่แต่งงานกันแล้วเนี่ย นะครับจำเป็นจะต้องมีคำถามนะ
ครับ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
อืมถ้ายุคนี้ก็คงเป็นประยุทธ์แล้วล่ะครับ
อะไรนะ
เอ้า มาแม่
มันจะหาคุกมาให้กูอีกแล้วนะเนี่ย มาเข้ามา ใครบอกให้มึงตอบแบบนี้ บอกว่าอย่าตอบอย่าตอบใกล้คุกมาเนี่ย
พอว่า โอ้ยสิได้แต่งมาเนาะมันนี่เนาะ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดเดี๋ยวถามเจ้าสาวก่อน
อ่ะโอเคครับ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปาวานหรือเปล่าครับ
ปลาวาน
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
ก็คงเป็นปลาวานชุบแป้งทอดแล้วล่ะครับ
โอ้ มันเล่นตลกเป็นด้วยเว้ย เอากูตายเลยทีเนี้ย อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด
กระทะครับ
อะไรนะ
ง่าย
กระทะกระทะที่ทอดปลาวาฬนะครับ
กระทะทอดปลาวาฬ อะไรอ่ะมาถามเจ้าบ่าวบ้าง อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปลาวาฬ
ก็คงเป็นรถบรรทุกกระทะแล้วล่ะครับคราวนี้
รถบรรทุกกระทะ เอ๊ะมึงเรียนตลกมาเมื่อไหร่วะ อาถามเจ้าสาวนะฮะอ่าใครอยากฟังเจ้าสาวตอบบ้างครับ โอ้
เจ้าสาว
โอ้แฟนคลับ อย่าว่าอย่างนั้นเลยนะฮะแฟนคลับของนุ๊กปลายเนี่ยนะครับผมไม่ว่าในประเทศไทยทุกมุมทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะแล้วก็ในเอเชียแปซิฟิกนี้สิบสองประเทศรวมติมอร์ตะวันออกด้วย นะฮะบอกได้เลยว่าอ่ะเจ้าสาวมา อะไรใหญ่ใหญ่กว่า กระทะทอดปลาวาฬเอออะไรใหญ่กว่า
รถรถครับ
รถบรรทุกกระทะ
เอ่อ ลานลานจอดรถครับ
เดี๋ยว เจ้าสาวเจ้าสาวบ้านพ่อมึงครับเหรอฮะ เจ้าสาว เออเจ้าสาวนี่ค่ะสตว เออน้องฮือสูกูก็เลย